สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่แก้วมาแล้ว
สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอ และก็พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้พี่สาวพามาที่อุบลนะครับ แล้วก็วันนี้เราที่มาวัดหนองบัวนะครับ วัดพระธาตุหนองบัวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นมีงานพอดีเนาะพี่สาว
แม่นจ้า มีดนตรี มีหยังพร้อม มีบุญพร้อม
จะสวยแบบไหน จะอลังการ จะวิจิตราแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ตามมาค่ะ มาบุญด้วยกันค่ะ
ด้วยกันนะครับ
บรรพชาอุปสมบทว่า ละเพยยาหัง ภันเต ภควโต สันติเก ปัพพัชชัง ละเพยยัง อุปสัมปทัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในสำนักของพระผู้มีพระภาค
มีสอยดาวด้วย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เอหิ ภิกขูติ ภควา อโวจะ สวากขาโต จะระ พรหมจริยัง สัมมาทุกขัสสะ
อันนี้ซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ
เธอจงเป็นภิกษุ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิดนะครับ เป็นพระสงฆ์องค์แรก พระรัตนตรัยเกิดขึ้นในโลกครั้งแรก เป็นสักขีพยานว่าธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครปฏิบัติตามเดินตาม
ไปทำบุญกันค่ะ พุ่นนะ บัตรสาวซ้ำน้อย
เช่นองค์พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ เดี๋ยวไปดูวัดกันนะ
พี่น้อง ดอกไม้
สวยงามมาก
นะครับ ใครเดินตามหนทางแปดสายคือสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ พี่น้องร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยมาแล้ว เอาต่อแบงค์สักใบลูก ต่อแบงค์สักใบนะ
ต่อ ต่อ
จะได้ไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ถึงยอดเลย เอาจากเบื้องล่างเนี่ย เราอยู่พื้นแม่พระธรณีนะครับ นี่อธิษฐานได้ถึงเบื้องบนเลยนะครับ ดีเหลือเกิน คุณหนูกี่เดือนแล้วเหรอลูก
อ๋อ เพิ่งวันเกิดวัน 23 นี่ค่ะ
โอ้ ครับ ครับ เนี่ยวันเกิดแล้ว
เอาข้างบนเลยค่ะพี่สาวนี่แบงค์ร้อย
อธิษฐานใจนะครับ ทำบุญ 100 บาท สาธุ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
หนองพอกค่ะ หนองพอก
โอ้ หนองพอกเนาะ ค่ะ จากหนองพอก เอาร่วมบุญกับเขาเจ้าค่ะ ร่วมบุญตรงนี้ ผ้าป่าลอยฟ้า ไหว้พระบรมสารีริกธาตุองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
สาธุด้วยกันนะคะ
บนยอดพระบรมธาตุเจดีย์ ตรงนี้แหละครับสำคัญเลย ทำเบื้องล่างสร้างกุศลเบื้องบน สาธุนะคุณหนูนะ ให้มีความสุขความเจริญ
สาธุ
สาธุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานี มะมะ พุทธัสสะ สวาโห พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ พระพุทธเจ้าประสิทธิ พระอรหันตสาวกประสิทธิ ภวันตุเม ตมัตถัง ปกาเสนโต ตถา อาหาโส มาเร เอหิ มะมะ ปสิทธิเต เพียง รวย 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 เจ้าค่ะ โอ้ย พี่น้องร้อยเอ็ดของเราดีแล้ว เดือน 4 มาฆะเดือน 4 ครับ จึงได้เป็นวันพรุ่งนี้ กับเดือนมาฆะ แปดสองหน อธิกมาส อธิกะแปลว่าเพิ่ม มาสแปลว่าเติม เพิ่มชั่วโมงที่ขาดนะครับ ชั่วโมงที่ขาด
มาเติมต่อนะลูกเนาะ อธิษฐานบุญบารมีนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามาตักบาตร 108 ใช่ไหมคะแม่ชี นี่
บูชาคุณพระรัตนตรัยให้ไพบูลย์เด้อนะครับ
สาธุ สาธุค่ะ วันนี้พี่สาวทำบุญนะคะ น้องเอขอแตะมือไปด้วยนะคะ จะได้บุญด้วยกัน
ก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ อธิษฐานบุญบารมี
มารับบุญด้วยกันนะคะ
เราเป็นชาวพุทธเนาะ บูชาคุณพระพุทธเจ้า โดยพิสดาร
อันนี้ต่อมือ ต่อมือ เพิ่นบอก
เจ้า 38 คุณพระสงฆ์ 14 รวมกันแล้วเป็น 108 พระ สร้างกรรมไว้อย่างไรในอดีต กรรมจะติดตามไปในวันหน้า เหมือนพืชพันธุ์เราหว่านไว้ในเนื้อนา ผลย่อมปรากฏเป็นเช่นเผ่าพันธุ์ จึงควรสร้างกรรมดีที่ไร้โทษโลภหลงโกรธอดใจกษัยสรร จะสดสุขสดชื่นทุกคืนวัน เพราะบุญบันดาลดลพ้นทุกภัย เราเกิดมานี่เอาอะไรตามติดไปไม่ได้แน่ท่านเอ้ย เนี่ยทรัพย์สมบัติมันเป็นสิ่งของภายนอก ไก่สักตัว วัวสักหลัง สตังค์สักบาท เสื้อผ้าขาดๆ เราก็ยังเอาติดไปไม่ได้เลย นอกจากกุศลผลบุญทานเท่านั้น นี่ฉะนั้นเราท่านทุกคนเข้าสู่สถานลานมงคล จึงเติมต่อก่อประโยชน์สร้างกุศลผลบุญทานเอาไว้เป็นที่พึ่ง
อันนี้มาถึงอุบลนะครับ ก็จะเป็นเทียนพรรษานะครับ เป็นขบวนแห่เทียนพรรษานะครับ อันนี้ก็จะนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเอามาไว้แบบ เอามาไว้ให้ดูให้ชมนะครับ เบิ่งคุณนะ เทียนอีหลีด้วยครับพี่น้อง อันนี้เทียนจริงๆ เลยนะครับผม คุณนะ อุ้ย วิจิตรงดงาม มื้อนี้ได้บุญได้กุศลนำกันครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ที่อุบลราชธานี โอ้ งาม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  อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อครับ พี่น้องเด้อ ได้บุญได้กุศลนำกันครับ ผู้ใดเบิ่ง ผู้ใดติดตามน้องเอกับพี่แก้วก็ขอให้มีได้บุญได้กุศลเด้อ วันนี้มาพามาทำบุญจ้า พุ่นนะ โอ้ย งามงามงาม เทียนอีหลีเด้อพี่น้อง เทียน เบิ่งอันฮ้อนหลาย แดดส่อง แดดส่องมันก็ละลายไปตามกาลเวลาครับพี่น้อง ก็เหมือนกับความดีน่ะเนาะ ความดีถ้าเราสะสมมาเรื่อยๆ มันก็ยังคงอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำความดี ไม่ทำบุญกุศลเลย มันก็จะละลายหายเหือดไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วทำความดี คิดดี ทำดีเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย สวยสวยสวย งามงาม
ทางด้านโน้นเลยนะครับ เสี่ยงเซียมซีงานบุญ
อันนี้เซียมซีนะครับพี่น้อง
การเสวยพระชาติเป็น
มาเซียมซีเบิ่งของรางวัลครับ
ในวัดกันนี้ก็มีการเทศน์มหาชาติเรื่องพระเวสสันดร
นี่ของรางวัล อะไรรางวัลใหญ่ครับ ในตู้เย็น
สุดท้าย ชาติสุดท้าย
มาล้วงไห ล้วงไหพี่น้อง
547 ชาติ นับตั้งแต่ชาติแรก มี
พอดีมาเสี่ยงเซียมซีพร้อม พี่สาวกี่ใบ
นะครับ เอก
ล้วงเลยครับ
หนึ่งคาถาเนี่ยนะครับ หนึ่งคาถาจนถึงนู่นแหละครับ อันนั้นบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 27
อันนี้พี่แก้วกำลังล้วงไหนะครับ
เล่มที่ 28 เป็นชาดกภาคปลายแล้วนะครับ เป็นชาดกที่มีเรื่องราวยาว
ได้หรือยังครับ
ตั้งแต่ 50 คาถาขึ้นไปจนถึงสุดท้าย
โอเค
พันพระคาถา
ตู้เย็น เอาไม่ใช่
คาถาพันแล้ว พันพระคาถา
หมอน
คาถาก็มีเท่าไหร่ล่ะนะครับ 4 บาทตัว
นู่นค่ะ 104
4 บาท 1 บาทก็สี่คำ
นู่นค่ะ นู่น นู่น
คูณเข้าไป พันพระคาถาเป็นชาดกเรื่องที่ยาวที่สุดนะครับ เรื่องที่ยาวที่สุดที่จะเทศน์มหาชาติ
434 อะไรเนาะ
ฉะนั้นบรรดาพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ มา
ผงชูรส
ฟังเทศน์กันนะครับ เพิ่มพูนบารมีอานิสงส์ที่ท่านนั่งฟัง
รีวิว เบอร์ 5
ย่อมเป็นเหตุที่ดีมีหลายอย่างกันว่านะครับ สิ่งไหนสงสัยก็จะได้เข้าใจ สิ่งไหนที่ไม่เข้าใจก็จะได้แจ้งขึ้น
อะไรครับ เอา 434 ซื้อเลข 434
โอ้ย 13 กัณฑ์พันพระคาถาเท่ากับปิด
อะไรครับ 434 โอ้ ได้แก้ว โอ้ ได้แก้วค่ะ แก้วได้แก้วค่ะ
เรียนเชิญครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน เราทำบุญเพื่อหนุนนำค้ำชีวิต บุญตามติดเพราะบุญกรรมนำสนอง
ได้หอม
ก็เพราะเราทำบุญหนุนนำค้ำ เราเอาบุญสนองนำส่งตรงต้องการพี่น้อง
ได้หอมด้วย
หากเรา
ได้หอม อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราแวะมาทำบุญที่ วัดหนองบัว พระธาตุหนองบัวนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ พี่สาวเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกว่าสบายใจ อิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะ <laughs> มีความสุขมากๆค่ะ ได้เดินสายทำบุญกับน้องเอ
ใช่ครับ
ก็จะค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุกับพี่แก้วแล้วก็ FC ทุกทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะ อ่ะ อวยพรให้หน่อย ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความอวยพรเป็นทางการเลย
ก็พี่แก้วก็อยากจะบอกว่าตลอดการเดินทางที่มาหาน้องเอนะคะ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิด แล้วก็อวยพรในการเดินทาง ก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ จะรักทุกคนเช่นกันค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมว่าเราจะไปไหนทำอะไร
ค่ะ
เราจะไปเดินสายทำบุญที่ไหนอีกนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย